รกไหม ผมว่ารกนะ เขายังจะใช้แปรงอยู่อีกหรือเปล่า ผมเตรียมถุงขยะดำมาแล้ว บอกเลย บิ๊กบึ้ม สวัสดีครับ ผมปองนะครับ หรือ isilindilz ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isilindilz ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาถ่ายเล่นๆนะ ก็มาเก็บของในบ้านแล้วก็จะเคลียร์ของที่ตัวเองแบบว่าอยู่มานานแล้ว มีแต่ของเพิ่มมา มีคนให้มามีแฟนๆคลับให้มาด้วย แล้วก็เป็นของที่ผมซื้อมาเพิ่มด้วยนะ ก็จะเก็บกลับบ้าน เพราะว่ามันเยอะแล้วมันเริ่มรกแล้ว ก็จะมาเคลียร์ของแล้วก็จะไปเก็บของที่แบบว่าคนอื่นเขาทิ้งไว้ พวกขวดนมขวดน้ำห้องอื่นก็จะไปเคลียร์ให้ด้วย ก็ว่างๆก็มาถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่จุดแรกเป็นที่นอนของผม รกมาก วันนี้ จัดการทีเดียวเลย ก็มาเริ่มกันครับ รกไหม ผมว่ารกนะ <laughs> มารกมีกล่องเต็มเลยแต่ว่าอันนี้ไม่เห็นนะ แอบซ่อนไว้บังไว้อยู่ เออผมก็มาเคลียร์วันนี้ไปด้วย พวกถุงถึงอะไรเงี้ย ก็มาถ่ายไว้ก็ไปเริ่มกันเลย กล่องที่ผมแอบซ่อนไว้ ผมว่าจะเอากลับบ้าน เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวรวมของไว้ในกล่องแล้วเอากลับบ้าน <laughs> กระปุกเก็บเหรียญผมนะ มันแตกแล้ว เพราะว่ามันหนักเกินดู ฝาแตกเลย น่าจะเป็นกระปุกขนมแหละ แล้วผมดูมันแตกแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาเปลี่ยน แต่ถือว่าเราเก็บเหรียญให้มันเรียบร้อยแล้ว รวยไหมผมน่าจะรวยเป็นเศรษฐี มีเงินอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง <laughs> เก็บกลับบ้านนะก่อน จะได้ไม่หายอยู่ที่นี่ แล้วอากาศ มีคนวาดให้ เท่ไหม คนเขียนให้กำลังใจกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ให้กำลังใจผมเสมอที่แข่งมายังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ฝากเชียร์กันต่อไปด้วยนะ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ มีเอกสารลับด้วย ผมดูก่อนว่าคืออะไร เอกสารลับของผม อ๋อ ใบที่ผมไปหาคุณหมอมาใบนี้ เฮ้ยดีเลยนี่ ผมจะได้เก็บเอกสารพอดีด้วย แต่ผมไม่อ่านให้ดูได้นะ เป็นเอกสารลับของผม เอกสารลับ เอกสารลับ เก็บไว้ก่อน นี้มรดก มรดก เอกสารลับ รับมรดก มันเหมือนไม่ค่อยเห็นอะไรนะ แต่ด้านตรงนี้เยอะมากเลยนะ ผมเคลียร์ออกไปเยอะแล้ว ก็เหลือน้อยมากแล้ว ก็ทีนี้ผมก็ไปเก็บเสื้อผ้าต่อ มุมซ้ายก็ เห็นแบบนี้ก็จริงนะ แต่ว่ามันรกมาก เดี๋ยวลองขยับกล้องหน่อย ปึ๊บ ยกมา มันแน่นจัด เห็นไหม แต่อย่างน้อยมันก็น้อยลง ผมเอามาพับเก็บก่อน เสื้อชับปุย ชับปุยกลับแล้วกันเอาชับปุยกลับบ้าน เรียกว่าเสื้อชับปุย หมายเรียกก็เดี๋ยวเอาตัวนี้กลับไปด้วย เพราะผมชอบใช้ตัวที่ใช้แข่งมากกว่าตัวนี้แหละ แต่ตัวนี้ก็ใส่แล้วอุ่นมาก เพราะว่ามันเป็นขนแบบ แบบเนี้ย แน่นบอกเลยว่าแน่นจัด ก็เต็ม ตรงโซนผมก็น่าจะเรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้ว ฝั่งผมก็จบไปในระดับหนึ่งแล้ว ตอนแรกตรงนี้มันรกมาก ผมเคลียร์แล้ว เอกสารลับของผม เอามาวางข้างล่างก็ได้ นี้แอลกอฮอล์นะ ไว้พ่นๆทำความสะอาด ใครเจ็บนี่คือมีเบตาดีนให้เรียบร้อย เพราะว่าผมเคยอยู่ก็เป็นแผลที่นิ้วแบบไม่รู้ตัว อยู่ๆก็เป็น ก็เลยได้เบตาดีนมาครั้งหนึ่ง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งสวยมาก ที่ผมมีสอง สองอันเนี่ย อันนี้ก็แอลกอฮอล์แต่หมดเลย สวยมากครั้งหนึ่ง อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังก็คือที่ผมมีสองอันนะเป็นเพราะว่าผมอะไปวันแข่งวันหนึ่ง แล้วเดินไปหยิบขวดน้ำ แล้วมันจะมีเหมือนกับไอ้ที่เหมือนกับเป็นฝาขวดกดลงมาแล้วมันจะเป็นเหมือนน้ำผสมสีแล้วแบบ มีประโยชน์อะไรสักอย่างอะผมปิดประตูน้ำปุ๊บ ไอ้ที่ปิดน้ำอะก็คืออยู่ข้างๆแล้วมือนิ้วผมไปบาดอีกแล้ว เลยได้มาสองอันเลย ซื้อที่นั่นแล้วก็ทำเดี๋ยวนั้นตอนวันแข่ง ก็เลยเป็นแบบนี้แล้วกัน มีสองอัน ข้างๆก็ power bank ส่วนนี้ก็เสื้อผ้าหมดแหละ โต๊ะก็เหลือน้อยแล้ว ไม่ค่อยมีอะไร ทีนี้ผมเคลียร์ฝั่งผมเสร็จแล้วนะ ผมจะไปไล่เคลียร์ให้กับคนอื่นๆ ก็คือของฝั่งนี้ที่บางอย่างทิ้งไว้เป็นพวกขวดน้ำอะไรอย่างงี้ กับของบนโต๊ะ แมสใช้แล้ว ใช้แล้วยังไม่ทิ้ง ผมว่าจะจัดการให้โดยการที่ ผมเตรียมถุงขยะดำมาแล้ว บอกเลย บิ๊กบึ้ม ก็โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายผมแล้ว อาจจะถ่ายเป็นข้างหน้าได้ง่ายกว่า โอเค เราไปลุยกันฝั่งนี้ก่อน เหมือนว่างอะวันเนี้ย ไม่มีอะไรทำ อ่ะ นี่ผมเตรียมมาแล้ว อาวุธ อาวุธ อาวุธของพ่อบ้าน อาวุธของพ่อบ้าน วันนี้ต้องมีอุปกรณ์คอยช่วยเหลือ อืม วันนี้เหลือเต็มเลย ไป ขโมย ขโมย เอามาฝั่งผม ขนม ขนม เหลือเต็มถุงไม่แกะ อะไร เอ้า ไม้ลืม ไม่เป็นไร เป็นแปรงขัดรองเท้านะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ อันนี้ทิ้งไม่ได้ แปรงขัดรองเท้าเก็บไว้ก่อน มีลอตเตอรี่ด้วย น่าจะไม่ถูก ถ้าทิ้งไว้แบบนี้ โอ้โห มีอัน มีอันนี้เลย เป็นใช้ไปแล้วนะ แบบหน้าดาบ หน้าดาบ ไว้กากบาทก็ทิ้ง รวมลงไป รวยเลยเนี่ย โห เหรียญเต็มเลย นี่ ถุง เดี๋ยวไปเก็บเสื้อ เหรียญทั้งหมด เราเก็บไว้แล้ว เรารวยแล้วทุกคน มีคนไม่เก็บตังค์ไป ทำแบบง่ายๆแล้วกัน แบบเราเป็นแบบสายขี้เกียจก็เงี้ยแหละ เราทำแค่แบบ ง่ายๆไป โอเค ฝั่งนี้สำหรับผมผมว่าสำหรับผมอะมันเรียบร้อยแล้ว <laughs> สำหรับผมนะ แต่ก็คือหมายถึงก็ช่วยเก็บไป ส่วนบางอย่างมันทิ้งไม่ได้เป็นพวกปลอกมงปลอกหมอนผมก็จะเก็บไว้ ก็โอเค เรามาดูกันว่าผมทำไปได้ดีขนาดไหน ดูน่าจะว่างอะมาทำแบบเนี้ย <laughs> ก็ว่างก็ว่างหยุดนะ วันนี้หยุด ก็ว่างก็มาจัดการให้ โอเค เราก็จะไปลุยที่ห้องอื่นกันต่อ แต่ก็อย่าลืมนะทุกคน ถ้าไม่ได้ใช้ก็อย่าลืมปิดนะครับ แล้วก็ปิดไฟด้วย จะได้ประหยัด แล้วก็อาวุธลับที่สำคัญห้ามลืม ของไอเทมโรมมิ่ง ไอเทมประจำกายโรมมิ่ง ถุงขยะดำอันนี้ ซึ่งห้องนี้ ผมจะไม่เข้าไปเคลียร์มัน เพราะว่า ม่อนเคลียร์ไปให้ค่อนข้างเยอะแล้ว โอ้โห สวยงามนะ ม่อนคนนี้ สวยงามมาก ก็คือ สะอาด เฮ้ย มีกรรไกรด้วยผมหามานาน ผมอยากได้ไว้ตัดพวกของ ก็โอเคห้องนี้ผม เรียกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าม่อนทำไว้ดีมาก ผมก็จะช่วยห้องนี้ สำหรับ ขยะที่ยังไม่ได้ทิ้ง ปุ๊บ เช็คก่อน เผื่อมีของอันตราย นี่ก็เราจะเคลียร์ให้พวกเขา ผมเชื่อว่ามันหมดแล้ว มันหมดแล้ว ชัวร์ แต่ผมก็จะเคลียร์ให้เขาก่อน ดูกองแก๊งกองแก๊งเลยไม่มีเสียงเลย ไปทีละอันอันนี้ก็ไม่มีเสียง อันนี้ก็ มันควรจะทิ้งงานละ อันนี้ก็เหมือนกัน บีบ โอ้ เขายังจะใช้แปรงอยู่อีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมมั่นใจว่า เขาไม่แปรงแล้วชัวร์ อันนี้มันติดเลยเห็นไหมโอ้โห ไม่เป็นไรผมดึงออกให้เขาแล้วก็ ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช้ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ อันไหนที่เหลือผมจะวางไว้ให้เขาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะต้อง ล้างครั้งใหญ่แต่ว่าเดี๋ยว พี่แม่บ้านเขาจะเข้ามาอีกทีหนึ่งนะเขาจะมา ช่วยจัดการให้ โอ้โหอันนี้คือแบบ ปิ้ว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 อันนี้คือไปหมดแล้วส่วนตรงนี้เราก็จะเคลียร์นี้ โอ้โห ไปก่อนเลยหนึ่ง อ่าหมดแล้วไปก่อนสอง ไม่เหลือ หมดไปก่อนโอ้โห หลุดขนาดนี้ โอเคไปก่อนสาม โอเค อ่ะเหลือเหลือ อันนี้หมดไป หมดไป อ่ะหัวหลุดอีกแล้วไปวัยรุ่น อืมผมว่าเขาไม่ใช้ต่อแล้วเชื่อผม ไปเพื่อน นายไม่ได้ไปต่อนายออกจากบ้าน เอ เอฟ ไปโอ้โห ออกจากบ้าน เอ เอฟ เพื่อนออกจากบ้าน เอ เอฟ แต่พวกนี้ยังเหลืออยู่นะ โอเค อันนี้ผมว่าเขา ผมว่าเขาไม่ใช้ โอเค อ่ะผมก็ยังเหลือยาสีฟันไว้ให้เขาใช้นะ โอ้โหแต่แบบ ผมว่า มันทิ้งหมดอะแต่ว่าอันนี้มันแบบมันเสียดายมันเต็มขวดเลย ผมก็เหลือไว้ให้หน่อยแล้วกัน เผื่อไว้ เหงื่อผมแตกเลยร้อนมากวันนี้แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ เอาอาวุธออกมา เหลือแค่ตรงพวกนี้ละ นี่ก็หมดแล้วไม่หมดหนึ่งไป หมดแล้วสอง นี่เหลือเต็มเลย ก็เดี๋ยวผมจะ เช็คของให้เขา อันนี้หมดแล้ว ตูดเป็นสีนี้แหละไปเถอะเพื่อน โอเค นี่ก็ ไม่น่าได้ใช้ต่อแล้วไปวัยรุ่น อืมมันก็ยังเหลือๆนะผมไม่กล้าทิ้งให้เขาบางอย่าง แต่ผมว่าอันนี้ต้องไปว่ะ โอ้โห ไปเถิด ดูเหงื่อผมนะ เหงื่อผมเต็มหน้าเลย เห็นไหม ดูดิเหงื่อ ร้อนมากในนี้ ก็ถือว่า บางอย่างเดี๋ยวผมรอ เจ้าตัวอยู่แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยเขาเคลียร์อีกรอบนึง คร่าวๆพอ อย่าอยู่นาน เราต้องรีบออกมาจากห้องนี้ เพราะผมไม่มี ผมไม่มีหน้ากากใส่เข้ามา เราต้องรีบออกไป เวลาพลังชีวิตผมกำลังจะหมดแล้ว รีบออกไปจากห้องนี้กัน มุมตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เขา มันมีขวดอีกขวดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เขาก่อน โหจาน ภาพนี้ออกไปผมไม่ได้นะเนี่ย ผมปกป้องจานนะเนี่ย จานทำได้ยังไงจาน โอ้ย โอ้โห ผมไม่กล้าเอาภาพนี้ออกไปให้ว่ะ มันดิสเครดิตจานเกินไป อย่านะ อย่าดูมุมกำแพงผมไม่ให้เห็นนะ ผมไม่ให้เห็น โอ้โห จาน ผมรับไม่ได้ว่ะช็อตเนี้ย ไว้ให้จานมาดูเอง มาดูนี่ โค้กโค้กเหลือไว้สามป๋อง โอ้โห ทิ้ง เทน้ำก่อน กินไม่หมดด้วยประเด็น เช็คของหน่อย ประเด็นคือกินไม่หมดนี่แหละ เป็นเรื่องธรรมดาของ ผู้ชาย นี่พี่ โอ้โห คลิปหน้าชั่วโมงหนึ่งอะคลิปเนี้ย ผมว่านะ มีอีกไหมใต้เตียง โอ้โห ขวดน้ำเต็มเลย โอ้โห ใต้เตียงจานอะไรวะเนี่ย ใต้เตียงจานของเยอะจังเลย เทเทเพื่อน เทน้ำก่อน ได้จริงว่ะ โอ้โห ไหนผมดูใต้เตียงจานก่อนนะ โอเค ปล่องนี้หมดนะ ทิ้ง เคลียร์ให้ คลิปนี้ชั่วโมงหนึ่งก็คนก็คงไม่ว่ากันแหละ โอเค บางอย่างก็เดี๋ยวให้จานมาจัดการ ล้วงกัน โอ้โห มุมนี้มันไม่ได้จริงว่ะ มุมแห่งความลับเลยนะเนี่ย ว้าว โอเค มาจากห้องนี้ละ ผมว่า ผมเคลียร์ให้แค่ข้างบนแล้วกัน แค่นี้ก็เหนื่อยละ โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้ว ไม่มีอะไร วันนี้ว่างก็มาเก็บช่วยเก็บของช่วยทำอะไรหลายๆอย่างก็แบบที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมว่าถ่ายไว้เล่นๆนะ ติดไว้เผื่อได้ลง ถ้าได้ลงก็ใครชอบอยากให้ทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วย ไว้ข้างหน้าผมนึกอะไรได้อยากทำอะไรก็เดี๋ยวมาทำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน วันนี้ก็เก็บไปก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าผมคิดว่ายังต้องเคลียร์อีกหลายๆอย่างยังต้องเคลียร์บ้าง ก็เดี๋ยวรอถามเจ้าของด้วยถามอะไรด้วยว่าเอ้ยอันไหนทิ้งได้ไหนทิ้งไม่ได้นะ แต่ผมคิดว่าวันนี้คร่าวๆอันไหน ที่น่าทิ้งอันไหนที่มันเริ่มเละแล้วผมก็ทิ้งให้เลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็มาติดตามชีวิตพ่อบ้านวันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาอาวุธลับไปทิ้งก่อน วางไว้อยู่ เดี๋ยวผมต้องไปทิ้งนะ ต้องเอาไปทิ้งนะ โอเค เคลียร์แค่ชั้นบนนะ อันนี้คือแค่ชั้นบน ชั้นล่างยังไม่ได้เคลียร์ แต่ชั้นล่างมันติดของเยอะมากเลย ผมเลยคิดว่า ถ่ายแค่ข้างบนก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง เอาออกมาทิ้งนอกบ้าน อืม อืม หนัก <laughs> ก็ฟาร์มจนแน่นแล้ว อันนี้คือ ของฟู คือพร้อมรบ คือเจอใครก็คือผมหยิบของออกมาได้ไม่จำกัด เรียกว่า infinity พวกผ้าพันพงผ้าพันแผลนี่คือเต็ม กระสงกระสุนปงกระสุนปืนนี่คือเรียบร้อยเต็มแน่นอน ก็เราก็จะ ทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยว รถขยะเขาจะมาอาทิตย์ละสองวันนะ เขาก็จะมาเก็บ ก็ไม่มีอะไรอันนี้ ไปแหละ